ไลฟ์นี้ 10 นาทีพอ EP ที่ 35 แล้วครับ ขออนุญาตแชร์สไลด์แป๊บหนึ่งไม่ใช่แชร์ไลฟ์แป๊บหนึ่ง วันนี้มาดึกไปนิดหนึ่งนะครับ พอดีเพิ่งประชุมเสร็จมีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบด้วย เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะครับ น่าจะ กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้ 3 ทุ่มจะครึ่งแล้ว ประชุมดึกมากๆสวัสดีครับสวัสดีครับไลฟ์นี้10 นาทีเองนะครับยังไงเข้ามา รับฟังรับชมกันได้นะครับ โอเค อาจารย์บุญทันล่ะครับ บ้านบัง โอเค คุณ ไม่เชื่อผมเอียงขนาดนี้ล่ะ สวัสดีครับไลฟ์นี้10 นาทีพอนะครับ EP นี้เป็น EP ที่35แล้วครับก็อย่างเช่นเคยนะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องของการเอาข้อคิดดีๆจากการอ่านหนังสือนะครับมาฝากกันนะครับ ตอนนี้กำลังอ่านหนังสือชื่อเรื่องว่า Why We Buy นะครับศาสตร์แห่งการช้อปปิ้งนะครับก็แชร์มาหลาย EP ละนะครับค่อยๆอ่านมาเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆนะครับสิ่งที่น่าจะเอาไป ประยุกต์ใช้ได้ก็คงจะเป็นเรื่องของการปรับใช้กับแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานะครับหลายคนกำลังจับตลาดออนไลน์นะครับหลายคนมีร้านค้าอยู่บน TikTok นะครับแล้วก็ทำหน้าเพจสร้างช่อง สร้าง Personal Brand นะครับ เป็นตราสินค้าของตัวตนของเราโน่นนี่นั่นประมาณนี้นะครับฉะนั้นผมเชื่อว่าในเรื่องนี้เนี่ยการปรับ กลยุทธ์ของเพจเรากลยุทธ์ของ หน้าร้าน TikTok ของเราให้มันเข้ากันกับพฤติกรรมของผู้บริโภคหรือกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรามีความสำคัญนะครับแล้วมันก็จะสามารถทำให้ช่องของเราเนี่ยมีผู้ติดตามมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ เข้าใกล้เป้าหมายที่เราอยากได้ อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่นักนะครับวันนี้ก็เลยเอาเรื่องของ ศาสตร์แห่งการช้อปปิ้งมาแบ่งปันต่อนะครับ เราได้เรียนรู้พฤติกรรมของนักช้อปปิ้งที่เป็นผู้ชายนะครับนักช้อปปิ้งที่เป็นผู้หญิงนักช้อปปิ้งที่เป็นผู้สูงอายุนักช้อปปิ้งที่เป็นเด็กๆนะครับว่าแต่ละคนมีอิทธิพลมีบทบาทอย่างไรต่อการค้าปลีกนะครับในปัจจุบันนี้นะครับแล้วมันจะปรับตัวไปในทางทิศทางไหนนะครับเราควรจะต้องสมมติว่าเรากำลังจะเปิดหน้าร้านใหม่เราควรจะต้องจัดเตรียม สภาพแวดล้อมหรือ Ecosystem ไว้ในร้านของเราแบบไหนบ้างเพื่อที่จะได้รองรับสิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วกันนะครับกับนักช้อปปิ้งของเขานะครับซึ่ง ผมว่าเรื่องนี้สำคัญนะเพราะว่าในยุคที่โลกมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยคือบริษัทสังเกตไหมครับบริษัทไม่ได้ยั่งยืนตลอดไปนะบริษัทก็จะมีมามีไปนะเทรนด์ต่างๆก็จะเร็วอ่ะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับฉะนั้น ถ้าเราสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วสามารถที่จะ ดึงผู้ที่มีศักยภาพที่จะมาเป็นลูกค้าของเราได้อย่างดีอะไรประมาณนี้อย่างบทที่พูดถึงเรื่องของนักช้อปปิ้งที่เป็นผู้สูงวัยเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเพราะว่า ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะผมว่าทั้งโลกเลยแหละเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยนะครับคนในยุคเจนที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยเริ่มที่จะมี กำลังซื้อมากขึ้นเริ่มที่จะมาเป็นลูกค้าหลักของเราฉะนั้นถ้าธุรกิจของเรา ขอบคุณน้องแนนมากครับขอบคุณน้องแนนมากครับ ถ้าธุรกิจของเราปรับตัวได้อย่างรวดเร็วเพื่อจับตลาดกลุ่มผู้สูงวัยได้เนี่ยผมเชื่อว่าศักยภาพของกลุ่มนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับโอเคถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตจับเวลามองผิดฝั่ง จับเวลา10นาทีนะครับ โอเค เริ่ม วันนี้เนี่ยเขาพูดถึงอย่างนี้เขาบอกว่า สวัสดีครับน้องเก๋สวัสดีครับ <laughs> ยังไม่นอนใช่ไหม <laughs> โอเค วันนี้เขาพูดถึงว่าถ้าเราปรับสภาพแวดล้อมอย่างที่เราได้เกริ่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติว่าร้านเรามีผู้หญิงมากนะครับจัดเตรียม สินค้าที่ผู้หญิงจะสนใจมีข้อมูลพอสมควรมีความพิถีพิถันในการเลือกนะหรือเราจัดเตรียมร้านสำหรับผู้ชายซึ่งชอบไม่ชอบถามชอบอ่านข้อมูลเองชอบค้นคว้าเองอะไรประมาณนี้หรือเราเตรียม ชั้นที่กว้างพอสำหรับรถเข็นเด็กที่จะเข้ามาได้เพราะว่ากลุ่มลูกค้าของเราเป็นคุณแม่ที่มักจะพาเด็กๆมาด้วย หรือเป็นผู้สูงวัยที่เราเตรียมแสงสว่างพอเหมาะทุกอย่างเราเตรียมไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแต่ผู้เขียนบอกว่าสิ่งที่จะเป็นตัวตัดสินจริงๆนะครับ สภาพแวดล้อมมีผลแต่ สิ่งที่จะเป็นตัวตัดสินจริงก็คือเรื่องของความรักนะครับคำว่าความรักของผู้เขียนเนี่ยหมายถึงสิ่งที่นักช้อปปิ้งชอบ นะครับเขาก็บอกมาว่าเนี่ยบทต่อไปเนี่ยจะพูดถึงสิ่งเหล่านี้แหละสิ่งที่นักช้อปปิ้งทั้งหลายชอบแล้วก็สิ่งที่นักช้อปปิ้งทั้งหลายไม่ชอบนะครับฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้เรื่องพวกนี้ได้เนี่ยนั่นก็แปลว่ามีโอกาสอย่างมากที่เราจะ ปรับร้านของเราให้สภาพแวดล้อมดีแล้วก็ยังทำให้เกิดความชอบเกิดความรักในการที่จะช้อปปิ้ง ในสถานที่ของเราในร้านของเราในหน้าเพจของเราในหน้าแพลตฟอร์ม TikTok ของเราได้ด้วยนะครับฉะนั้นสิ่งที่นักช้อปปิ้งชอบมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกัน วันนี้ผมจะพูดเป็นแค่หัวข้อคร่าวๆนะครับเพราะว่าหนังสือเขายังไล่ไปนะครับเขาบอกอย่างแรกที่นักช้อปปิ้งชอบก็คือเรื่องของการสัมผัส นะครับการสัมผัสการได้จับการได้เลือก ผ้าชิ้นนี้เนื้อผ้าเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าโดยเฉพาะเรื่องของเสื้อผ้าเนี่ย การที่ลูกค้าได้จับเนื้อผ้าได้ลองมาทาบกับตัวได้มีโอกาสได้กางดู จะช่วยสร้าง เขาเรียกอะไรดี ความต้องการในการซื้อมากขึ้นนะครับรองเท้าถ้ามีโอกาสได้สวมใส่อะไรประมาณนี้นะครับก็คือได้สัมผัสมันแหละนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับเราจึงเห็นซุปเปอร์มาร์เก็ตหลายๆที่ให้ชิมด้วยนะครับมีตัวอย่างให้ชิมมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้ได้สัมผัสสัมผัสนี่รวมไปถึงการกินการดมการได้ยินทุกอย่างนะครับประสาทสัมผัสทั้ง5ของเรารวมหมดนะครับฉะนั้นเน้นว่ามีโอกาสให้เขาได้สัมผัสมันจะกระตุ้นให้เกิดการซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างที่1อย่างที่2เขาบอกว่า นักช้อปปิ้งชอบกระจกเงานะครับเพราะเขาบอกว่าอย่างนี้ เป็นจิตวิทยาของมนุษย์เลยเวลาที่เราเดินผ่านกระจกเงาเราจะเดินช้าลงเราจะมองตัวเองในกระจกเงาเพื่อสำรวจตัวเองก่อนว่า ตัวนี้เป็นยังไงบ้างภาพลักษณ์ดูดีไหมมีอะไรที่เราพลาดไปไหมก่อนออกจากบ้านอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ลึกๆแล้วตัวเราเนี่ยเราก็มักจะ ชื่นชมตัวเราเองในการดูผ่านกระจกเงานะฉะนั้น การมีกระจกเงา ปริมาณเพียงพอนะครับกับนักช้อปปิ้งเนี่ยจึงเป็นเรื่องดีนะครับทำให้ นอกจากจะร้านดูกว้างขึ้นแล้วยังทำให้นักช้อปปิ้ง รู้สึกมั่นใจมากขึ้นเวลาอยู่ในร้านของเรานะครับเวลาเขาซื้อเสื้อผ้าเขามีโอกาสเอาเสื้อผ้ามาทาบกับตัวอะไรประมาณนี้เขาก็จะเห็นอะไรมากขึ้นก็ทำให้เขาตัดสินใจมากขึ้นฉะนั้นนักช้อปปิ้งชอบกระจกเงานะครับมีอะไรอีกมี เขาบอกว่านักช้อปปิ้งเนี่ยชอบค้นหาชอบตามล่าอะไรบางอย่างนะครับคือ ถ้าเราบอกทุกอย่างหมดเกินไปมันก็ดูง่ายเกินไปมันก็ไม่ตื่นเต้นฉะนั้นเวลาจะให้เขาหาอะไรเจอเนี่ยบอกแค่เป็นคำบอกใบ้เล็กๆพอนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับแต่ให้เขารู้สึกตื่นเต้นที่จะไปค้นหามันนะครับประมาณนี้ถ้าเขาค้นหาสิ่งนั้นเจอ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราบอกว่า มีสินค้าพิเศษนะครับ อยู่ในร้านนี้ แต่เราไม่บอกว่ามันอยู่ตรงไหนเราให้เขาเดินหาเองเขาก็อาจจะรู้สึกว่ามันมี limited edition มีอะไรบางอย่างแล้วพอเขาเจอปุ๊บเขาจะรู้สึกว่าเขาอยากได้เขาจะรีบคว้ามันมานะครับฉะนั้นไอการที่เขาได้มีโอกาสให้เขาได้ค้นหาอะไรบางอย่างนะสร้างความตื่นเต้นอันนี้สำคัญเพราะว่า มันมาจากสัญชาตญาณของเราเรามีความเป็นนักล่านะครับ มนุษย์เนี่ยเรามีความเป็นนักล่าในอดีตนะเราเป็นคนที่ล่าสัตว์อะไรประมาณนี้ฉะนั้นการที่มีโอกาสได้ตามหาได้ไล่ล่าอะไรบางอย่างเราจะทำให้เราตื่นเต้น อันนี้เป็นคำตอบที่ผมได้กับตัวเองก็คืออ๋อเราจึงชอบอะไรที่มันเป็น limited edition ชอบอะไรที่มัน มีโอกาสจะหมดไปแล้วเราก็ได้ครอบครองมันอะไรประมาณนี้นะโอเค เขาชอบการถูกจดจำได้อันนี้ผมเป็นเลยนะครับเพื่อนๆเป็นไหมไม่รู้แต่อันนี้ผมเป็นกับตัวเองเลยผมชอบไปในร้านบางร้านที่พอเข้าไปแล้วปุ๊บเขาจำได้ว่าเราเป็นใครเขาจำได้ว่าเราชอบซื้ออะไรสิ่งที่เราสั่ง อะไรบ่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยมักจะมีร้านที่ผมเข้าไปประจำแล้วก็ผมก็จะรู้สึกดีมากถ้าเขาจำผมได้แล้วผมก็จะรู้สึกไม่ค่อยดีถ้าผมเข้าไปร้านไหนประจำแล้วเขาจำผมไม่ได้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วนะในความเป็นจริงคือเขาอาจจะเจอคนเยอะมากๆมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะจำเราไม่ได้แต่ถ้าเกิดเขาจำเราได้มันจะรู้สึกดีมากดีมากๆเลยฉะนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าสมมุติว่า มีใครสักคนอย่างสมมุติว่าอย่างน้องเก๋อย่างเงี้ยเข้ามาดูไลฟ์ของผมนะครับแล้วผมเห็นชื่อน้องเก๋ขึ้นบ่อยๆคุณซุสโรตีขึ้นบ่อยๆผมก็จำได้ ผมก็เข้าไปทักน้องเก๋ว่า น้องเก๋ทำอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมเข้าไปดูโปรไฟล์เขาโอเคเขา เป็นคนหนึ่งซึ่งขายพวกอาหารของฝากจากทะเลอะไรประมาณนี้นะผมก็เลยรู้สึกว่า ผมจำเขาได้แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับหรือถ้าใครเห็นในโปรไฟล์ของผมนะผมเพิ่งโพสต์วันนี้ก็คือ มีคุณเนนะครับคุณเนเขาก็เป็นคนที่เข้ามาดูในไลฟ์นี่แหละมา <laughs> น้องเก๋บอกขอบคุณค่ะนะครับน้องซุสโรตีนะไปดูได้นะครับของฝากจากทะเลนะมีอาหารแช่แข็งด้วยประมาณนี้นะครับลองเข้าไปตามได้ผมสั่งปลาหมึกมากินอร่อยนะครับ อย่างคุณเนเนี่ยคุณเนก็เป็นคนหนึ่งซึ่งเข้ามาดูแล้วก็มีคอมเมนต์มีคำถามอะไรเงี้ยจนไปตามกันจนได้รู้จักกันจนคุณเนเขาสนใจเข้าโปรแกรม FeelGreat เป็นต้นนะครับมันก็ทำให้ ส่วนหนึ่งนะครับผมจดจำเขาได้เขาก็รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่จะเข้าร่วมโปรแกรม FeelGreat ด้วยกันกับผมเพราะว่าคุณเนก็พูดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็ไปดู FeelGreat มาหลายคนนะครับเพราะ FeelGreat มันเป็นโปรแกรมที่ตอนนี้มันกำลังบูม FeelGreat ก็ไปดูมาหลายคนอะไรเงี้ย ผมก็เป็นคนหนึ่งที่จดจำขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ท่านไอซ์เหรอครับท่านไอซ์พลเอก หม่อมราชวงศ์ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่จอยทีมครับ <laughs> หัวใจส้ม <laughs> โอเคนะครับฉะนั้น อันนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับผมว่าผมจะจำท่านไอซ์ได้แน่นอน <laughs> join my team อย่างนี้โอเคฉะนั้นคนชอบการถูกจดจำได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ นอกจากจำเขาได้แล้วถ้าจำด้วยว่าเขาชอบซื้ออะไรจากเรานะครับสิ่งที่เขาสั่งซื้อบ่อยๆเป็นอะไรนั่นยิ่งยอดเยี่ยมเลยนะครับ ต่อมา คนชอบสินค้าราคาถูกอันนี้ผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่เห็นด้วยนะเราชอบสินค้าราคาถูกแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ก็อย่างที่บอกก็คืออย่าไปแข่งกันเรื่องสงครามราคา สวัสดีครับเพิ่งกลับมาจากโรงภาพยนตร์อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปดูเรื่องอะไรมาครับผม <laughs> โอเค อย่าไปแข่งกันเรื่องของสงครามราคานะครับเพราะ ไม่มีผู้ขายคนไหนได้เปรียบมีแต่ผู้บริโภคที่ได้เปรียบถ้าเรามาขายตัดราคากันนะครับฉะนั้นถึงแม้ผู้บริโภคหรือนักช้อปปิ้งจะชอบสินค้าราคาถูกก็ให้จำไว้ว่า พอประมาณ <laughs> เอาพอประมาณ หนังผีแล้วกันอ๋อเหรอครับไปดูหนังผีมาแล้วครับ ช่วงนี้มันมีอะไรเข้าเอ่ยที่เป็นหนังผี ไปทั้งครอบครัว36คน36คนเลยเหรอครับทั้งครอบครัวเลยเหรอครับ โหสุดยอด ขอบคุณครับขอบคุณที่แชร์ข้อมูล โอเค อ่ะทีนี้มาถึงสิ่งที่นักช้อปปิ้งไม่ชอบกันบ้างนะครับนักช้อปปิ้งไม่ชอบเรื่องอะไรนะครับเมื่อกี้เราบอกว่านักช้อปปิ้งชอบกระจกเงาแต่การที่มีกระจกเงามากเกินไปในร้านนักช้อปปิ้งไม่ชอบนะครับมันเยอะเกินไปมันทำให้เขาดูหลอนนะครับ <laughs> เขาจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนอยู่ในเขาวงกตหรืออยู่ในอะไรสักอย่างบางอย่างซึ่งเขาไม่ชอบนะครับฉะนั้นมีพอประมาณอย่าให้เยอะเกินไปนะครับความสมดุลสำคัญนะครับฉะนั้น สังเกตได้ยังไงว่าเยอะเกินไปหรือเปล่าก็ให้ดูว่าให้ลองสังเกตดูว่ากระจกบานไหนที่นักช้อปปิ้งเดินผ่านแล้วไม่ส่องเลยไม่มองเลยบานนั้นไม่จำเป็นเอาออกไปนะครับ บางอย่างกระจกก็หลอกเราจริงครับจริงเห็นด้วยเลยครับ โอเค อ่ะต่อมาสิ่งที่ไม่ชอบก็คือแถวคอยเวลาจ่ายเงินโดยเฉพาะเวลาจ่ายเงินนะครับเขาไม่ชอบนะครับ ผู้เขียนบอกว่าสังเกตหลายๆ ครั้งนะครับบางครั้งเนี่ยเห็นคนเขาเรียกอะไรเข็นรถเข็นมาของเต็มรถเลยนะพอเดินมาถึงเห็นแถวคอยเยอะๆทิ้งรถเข็นซะงั้นเดินออกเลยประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าประสบการณ์ที่ดีที่เราอุตส่าห์ทำมาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจะถูกทำลายไปด้วยแถวคอยเวลาจ่ายตังค์ฉะนั้นดูแลให้ดีนะครับแถวคอยเวลาจ่ายตังค์หมดเวลาแล้ว10 นาที รวดเร็วที่สุดโอเคนะครับใกล้จบละนะครับ กระจกเงาเยอะเกินไปไม่ชอบการเข้าแถวคอยไม่ชอบนะครับการที่ต้องตั้งคำถามน่าเบื่อน่าเบื่อบ่อยๆซ้ำๆเช่นเคยเจอไหมครับของบางอย่างเนี่ยมันเอาไปเก็บไว้ในตู้ หาไม่เจอแล้วเราก็ต้องไปนั่งถามว่าไอ้นี่มันอยู่ตรงไหนนะครับหรือเปลี่ยนที่บ่อยๆนะครับผมเจอร้านหนึ่ง น้องแนนจะรู้ดีแฟนจะรู้ดีว่า เวลาเข้าไปในร้านนี้เนี่ย แกจะเปลี่ยนที่บ่อยมากพนักงานในร้านนี้จะขยันเปลี่ยนที่มากเลยนะครับร้านเนี้ยเป็นร้าน อะไรดีล่ะอย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลยเขาพนักงานเขาจะขยันเปลี่ยนที่มากเปลี่ยนชั้นวางของเอาของนี่ไปย้ายไปวางตรงนู้นแล้วเราจะหาไม่ค่อยเจอนะครับแล้ว อย่างที่บอกอ่ะผู้ชายก็ไม่ชอบถามชอบหาเอง <laughs> มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเสียเวลาเวลาเข้าไปหาอะไรประมาณนี้ฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับ หรือ การ มี พนักงานที่คอยต้อนรับของเราคอยต้อนรับเราอ่ะแหละเวลาเราเข้าไปซื้อของคอยต้อนรับแต่ถามคำถามเรามากเกินไป อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าก็ให้ระวังนะครับก็น่าเบื่อไม่มีเลยก็ไม่ได้นะครับแต่มีเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับอย่าให้เป็นถึงขั้นเดินตื้อเดินตามอะไรอย่างงี้ไม่ดีนะครับโอเค การย่อตัวนะครับนักช้อปปิ้งไม่ชอบการย่อตัวโดยเฉพาะคนอายุมากนะครับคนที่น้ำหนักเกินสักนิดนึงไม่ชอบย่อตัวนะครับไม่ชอบ สินค้าหมด <laughs> เคยเจอไหมครับโดยเฉพาะรองเท้านะรองเท้านี่เป็นมากเลยเห็นรองเท้าแบบที่ชอบ พลิกขึ้นมาข้างใต้ไม่มีไซส์ที่เราต้องการถามพนักงานไซส์นี้เป็นยังไงไซส์นี้ไม่มีแล้วหมดอย่างเงี้ยมันรู้สึกเสียใจอะไรประมาณนี้นะหรือเสื้อผ้าหมดไซส์อะไรประมาณนี้ฉะนั้นสินค้าหมดให้ระวังนะครับถ้ารู้สึกว่า มันหมดจริงๆไซส์ที่มีอยู่เหลืออยู่เหลือแต่ไซส์ที่มันไม่มาตรฐานคนส่วนใหญ่ใช้ไม่ได้เนี่ยเอาออกไปอยู่อีกมุมหนึ่งก็ดีกว่านะครับ มันป้องกันความรู้สึกผิดหวังนะพอเขารู้สึกผิดหวังตรงนี้ อายุมากผมเองอ๋อครับ เดี๋ยวลงไลฟ์ผมจะไปติดตามคุณไอซ์นะครับคุณไอซ์โอเคขอบพระคุณมากๆเลยที่เข้ามาพูดคุยกัน1 มกราคมปีหน้า60แล้วโอ้ครับผม อ๋อ อย่างนี้ผมต้องเรียกคุณพี่แล้วนะครับคุณพี่ไอซ์ครับ60แล้วแสดงว่าเกิดวันที่1 มกราเลยเหรอครับ น่าจะใช่นะเพราะว่า1 มกราปีหน้า60เกิดวันที่1 มกราเลยนะครับ โอ้อย่างนี้ พ่อผม100โอ้โห สุดยอดเลยครับ มีหน้าครอบครัว36คนไปดูหนังร่วมกันนะครับแสดงว่าเป็นครอบครัวใหญ่มากเป็นครอบครัวขยายมากยินดีด้วยนะครับผมชื่นชมมากๆเลย ไม่เดี๋ยวนี้น้อยมากๆเลยนะสังคมไทยที่จะเป็นครอบครัวขยายแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ตัวใครตัวมันอะไรเงี้ย สุดยอดมากๆเลยครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมขออวยพรวันเกิดล่วงหน้านะครับไม่แน่ใจว่าจะได้1 มกราจะได้เจอกันไหมครับอวยพรวันเกิดล่วงหน้านะครับ คุณพี่ไอซ์นะครับพ่อเดินคล่องแคล่วมากเลยยอดเยี่ยมเลยครับ ยอดเยี่ยมผมว่าไม่มีอะไรยอดเยี่ยมกว่านี้แล้วครับคุณพ่ออายุ100เดินคล่องอย่างนี้ พ่อบอกว่าไม่ได้ดูหนังที่โรงมานานมาก แล้วท่านชอบไหมครับหนังผีเรื่องที่บอก ชอบไหมหนังไทยเหรอครับหนังผีผมก็ไม่ได้ตามข่าวเลยว่าช่วงนี้มีหนังอะไรเข้าบ้าง <laughs> โอเคเดี๋ยวนะจะหมดหรือยังของที่ผมเอามาเตรียมเอามาเล่าโอเคหมดละสินค้าหมดป้ายราคาไม่ชัดเจนบริการไม่น่าพึงพอใจสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่นักช้อปปิ้งไม่ชอบนะครับ วันนี้ผมเอาเรื่องนี้มาฝากเท่านี้เดี๋ยวสนใจคุยกับ คุณพี่ไอนี่มากกว่า ขอบคุณครับพี่เล็กขอบคุณสำหรับดอกไม้ครับขอบคุณสำหรับดอกไม้หนังไทย หนังไทยนะครับ หนังไทย ใครรู้บ้างเอ่ยหนังไทยหนังผีช่วงนี้เป็นหนังเรื่องอะไรอะ <laughs> ไม่รู้เลยอะ หน้าคล้ายน้องชายผมมากเลยผมเหรอครับผมหน้าคล้ายน้องชายพี่ไอซ์เหรอครับโอ้ขอบคุณครับ ดีใจดีใจ ผมชื่อ ลบนะครับชื่อพันลบนะครับ พี่ไอซ์มีขออนุญาตแนะนำตัวไว้เดี๋ยวอย่างที่บอกเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วผมไปติดตาม พี่ไอซ์กลับนะครับเผื่อมีอะไรได้พูดคุยกัน <laughs> โอเค ก็สรุปแล้วกันนะครับสรุปนิดนึงแล้วกัน สิ่งที่นำมาเล่าก็คือจากหนังสือเรื่อง Why We Buy นะครับ เขาบอกว่า มีสิ่งที่ถึงแม้เราจะจัดการสภาพแวดล้อมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก็มีสิ่งที่เราควรจะระมัดระวังก็คือสิ่งที่ จะทำให้เกิดการตัดสินใจซื้อที่นักช้อปปิ้งชอบก็คือ สิ่งที่เขาชอบมากหรือสิ่งที่เขารักมากก็คือเรื่องของกระจกเงานะครับมีให้ เหมาะสมการสัมผัสนะครับ การค้นหาบางอย่างที่ต้องใช้ความพยายามสักเล็กน้อยนะครับอย่าเปิดเผยมากเกินไปนะครับการถูกจดจำได้นะครับการมีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับการ ได้เจอสินค้าราคาถูกประมาณนี้เขาชอบนะครับสิ่งที่เขาไม่ชอบก็คือการมีกระจกเงาเยอะเกินไปนะครับการเข้าแถวคอยนะครับการที่ต้องตั้งคำถามที่มันน่าเบื่อน่าเบื่อตั้งคำถามซ้ำๆอะไรประมาณนี้นะครับการย่อตัวสินค้าที่มันหมดป้ายราคาไม่ชัดเจนหรือการ บริการที่ไม่น่าพึงพอใจอาจจะพูดจาไม่ดีอาจจะไม่ค่อยสนใจลูกค้าไม่ค่อยยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรประมาณนี้เป็นสิ่งที่นักช้อปปิ้งไม่ชอบซึ่งอันนี้เป็น basic มากๆนะครับแต่ก็มักจะตกม้าตายกันนะไม่รู้ว่าทำไมนะครับก็เป็นเรื่องนี้ที่เอามาฝากกันเอาไปประยุกต์ใช้กับแพลตฟอร์มออนไลน์ได้นะครับสำหรับใครที่กำลังจับตลาดแพลตฟอร์มออนไลน์นะ สิ่งเหล่านี้เอาไปใช้ได้เลยการจดจำได้อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ หรือ ถ้า เข้าแถวรออย่างนี้นะครับเช่น สมมุติว่าเรากำลังไลฟ์ขายของนะครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับคุณพี่ไอซ์ขอบคุณมากๆครับ เรากำลังไลฟ์ขายของแล้วก็มีคนทักมาสอบถามเนี่ยและผ่านไปวันหนึ่งเรายังไม่ตอบเขาเนี่ยเหมือนการเข้าแถวรอเลยนะครับเขาก็จะไม่อยู่รอคำตอบแล้วล่ะนะครับฉะนั้นพยายาม ไปพูดคุยกับเขานะครับตอบคำถามเขาเขาถามอะไรมาอะไรเงี้ยลองไปคุยกับเขาดู ขอบคุณพี่เล็กครับขอบคุณมากครับ ฉะนั้นอันเนี้ยสำคัญนะครับนะแล้วยิ่ง อย่างของผมเนี่ยผมจับตลาดสุขภาพนะครับผมทำโปรแกรม Feel Great นะครับเพื่อที่จะปลดความกังวลใจกับโรคเรื้อรังไม่ติดต่อนะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาเคมีอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นมันเป็นเรื่องสำคัญระดับชีวิตเขาอ่ะอยากจะได้ข้อมูลมากๆนะฉะนั้นเขาทักเข้ามาว่าสนใจหรือช่วยติดต่อกลับหน่อยหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเนี่ยเราจะต้องรีบละนะครับเราต้องรีบที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำหรือส่งข้อมูลที่เขาต้องการไปทันทีอย่าปล่อยให้เขารอนานนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับก็เอาเรื่องเหล่านี้มาฝากกันครับ <laughs> ก็ขอบคุณโอ้โหคราวนี้ขอบคุณ ท่านไอซ์นะครับ user นะครับท่านไอซ์วงเล็บพลเอกวงเล็บหม่อมราชวงศ์นี่นะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะครับผมฟังจากเรื่องราวของพี่ไอซ์นี่รู้สึกชื่นชมนะ ไปดูหนังกัน36คนผมยังไม่เคยเห็นครอบครัวไหนทำได้เลยนะครับแล้วคุณพ่ออายุ100กว่ายังแข็งแรงนี่ชื่นชมมากๆนะครับแสดงว่าที่ผ่านมานี่น่าจะดูแลสุขภาพมาอย่างดีด้วยไม่ทราบว่าคุณพ่อของพี่ไอซ์นี่เป็น ทหารด้วยหรือเปล่าครับหรือเป็นตำรวจหรือเป็นอะไรหรือเปล่าพลเอกนี่เป็นยศทางทหารใช่ไหมครับ ไม่รู้ยังดูอยู่ไหมนะโอเคไม่เป็นไรครับ ยังไงเดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วผมไปติดตามกลับแล้วกันนะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ไลฟ์นี้เกิน10นาทีไปเยอะเลย <laughs> ได้พี่ไอซ์มาพูดคุยกันด้วยนะครับสนุกสนานมากนะครับขอบคุณพี่เล็กมากๆนะครับขอบคุณหลายๆท่านเลยนะครับขอบคุณพี่ไอซ์อย่างสูงเลยนะครับให้ของขวัญน้องมากเลย ขอบคุณ น้องแนนนะครับมาเป็นกำลังใจทุกครั้งขอบคุณ น้องเก๋นะครับโอเค แล้วก็ใครที่เป็นคนใหม่เข้ามาดูนะครับฝากติดตามผมไว้หน่อย follow ผมไว้หน่อยนะครับกดติดตามผมหน่อยเดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วผมไปกดติดตามกลับนะครับเผื่อมีอะไรที่ เพื่อนๆทำธุรกิจอะไรเผื่อเราจะต่อยอดกันได้นะเผื่อผมจะไปอุดหนุนเผื่อเพื่อนๆผมจะไปอุดหนุนท่านนะครับหรือเผื่อท่านมีกำลังสนใจเรื่องของการดูแลสุขภาพมีคนที่รักในครอบครัวกำลังอยากได้ทางออกของการดูแลสุขภาพแบบ องค์รวมแบบจริงจังนะครับที่ไม่ต้องพึ่งยาเคมีนะครับกินยามานานละตับไตเริ่มจะไปละ เผื่อเราได้ช่วยเหลือกันนะครับได้ปรึกษากันโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ